สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับโครงการดีๆ ที่ชื่อว่าลพบุรีกล้าดี 2566 ค่ะลพบุรีกล้าดี 2566 เป็นโครงการที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีได้จัดทำขึ้นภายใต้โครงการ 1 เขตตรวจราชการกรม 1 ชุมชน สำหรับโครงการลพบุรีกล้าดี 2566 นี้ เป็นการนำเอาพัฒนากรที่มีอายุงานไม่ถึง 5 ปี มาลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงค่ะ ณ บ้านเขารวกน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลเขารวก อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรีเรานี่เอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นในงานพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ งานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และการพัฒนากลุ่มอาชีพ โดยให้กลุ่มเป้าหมาย ได้เรียนรู้จากผู้นำชุมชน คณะกรรมการกลุ่ม และประธานกลุ่มอาชีพด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดเวทีถอดรหัสงานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน สู่การพัฒนาเพื่อสร้างความเข้มแข็งชุมชน โดยการแลกเปลี่ยนและระดมความคิด เพื่อให้พัฒนากรกลุ่มเป้าหมายทุกคน ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งการเล่าขานเทคนิค ประสบการณ์ เสริมทักษะงาน จากผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน พัฒนาการจังหวัดลพบุรี นายอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ผู้อำนวยการกลุ่มงาน และพัฒนาการอำเภอ เพื่อเป็นการปลุกพลังนักพัฒนาสร้างศรัทธาที่เดินได้ค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายคือการจัดเวทีเติมเต็มผลการวิเคราะห์ข้อมูล กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และการพัฒนากลุ่มอาชีพ พร้อมจัดทำแผนพัฒนาด้วยงาน Business Model Canvas ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้เห็นภาพรวมของงานได้อย่างชัดเจน และครบถ้วนในทุกมิติค่ะ
โครงการ 1 เขตตรวจ 1 ชุมชน ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ โดยผู้ตรวจราชการกรมนะครับ ลงไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่มีอายุงานน้อยกว่า 5 ปีนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเราต้องการที่จะให้น้องๆพัฒนากรนะครับที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆนะครับหรือทำงานไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ได้มีโอกาสได้เรียนรู้งานที่เป็นอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน โดยเรียนรู้ผ่านผู้นำในเวทีที่ลงไปจัดในพื้นที่นะครับในขณะเดียวกัน น้องๆนะครับที่เป็นข้าราชการรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้งานที่เป็นอัตลักษณ์นะครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจเป็นการพัฒนาบุคลากรระหว่างประจำการ แล้วก็เรียนรู้งานอัตลักษณ์นะครับ เพื่อให้น้องได้เข้าไปทำงานนะครับ สร้าง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชุมชน ทั้งนี้เป้าหมายของเราก็คือต้องการให้ ชุมชนนะครับ ได้มีศักยภาพในการพัฒนาตนเองนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ
ความรู้ในวันนี้เราก็จะนำไปปรับใช้ในพื้นที่ที่เราทำงานอยู่นะคะ แล้วก็จะพัฒนานะคะแล้วก็ทำงานต่อไปต่อยอดให้ประสบความสำเร็จอย่างที่โครงการคาดหวังนะคะ